สวัสดีครับผม Kasit Piromya อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แล้วก็คราวนี้ก็ขอจะ พูดคุยเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม เพื่อนบ้านของเรา แล้วก็ร่วมกันเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน กับไทยด้วยนะครับ เหตุที่ต้องอยากจะพูดเรื่องเวียดนามเพราะว่า เขา ดูมีความโดดเด่นมาก เสมือนกับว่าถนนหลายๆสายของโลก ได้มุ่งสู่กรุงฮานอย เมืองหลวงของเวียดนาม แต่ถ้าไปมองย้อนไปในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาหรือสิบสองเดือนที่ผ่านมานั้น เวียดนามก็ เป็นเจ้าภาพ ต้อนรับ อาคันตุกะ สำคัญ ในระดับโลก ถึงสามคน ด้วยกัน คือ หนึ่ง ประธานาธิบดีไบเดน แห่งสหรัฐอเมริกา สอง ประธานาธิบดีสีเจียนผิง แห่งจีน แล้วก็สามล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน แห่งรัสเซีย ก็มีคำถามว่าทำไม ผู้นำของโลกยักษ์ใหญ่ของโลกถึงสามประเทศ ได้ทยอยกันไปเยือน ประเทศเวียดนาม เวียดนามมีอะไรสำคัญ นะฮะประเทศเจ้าโลกถึงต้องไปที่กรุงฮานอย แล้วก็ เวียดนามทำตัวอย่างไร ถึงสามารถที่จะ เล่นไพ่ได้หลายมือ หรือจะเล่นไพ่หลายสำรับ ก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะ คบหาสมาคมกับคู่อริหรือคู่กรณี กันได้อย่าง สบายๆ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะด้านหนึ่ง ก็มีสหรัฐอเมริกา อีกด้านหนึ่งก็มีรัสเซียกับจีน และทั้งสองฝ่ายก็เสมือนเป็นคู่อริระดับโลก แข่งขันเผชิญหน้า แล้วก็มีความไม่เป็นมิตรมากกว่าความเป็นมิตร แต่เวียดนามก็สามารถที่จะเอาตัวเข้าไปแทรก อยู่ท่ามกลางสามประเทศยักษ์ใหญ่ของโลกได้เขาทำได้อย่างไร แล้วเมื่อเทียบกับประเทศไทยแล้ว ทำไมไทยเราดู หงอยๆเงียบเหงา ไม่มีผู้นำระดับโลกมา เยือน ประเทศไทยเหมือนกับ ถูกตกสำรวจไปโดยปริยายอะไรเป็นปัญหาของเรา เมื่อเทียบกับความเป็นไปที่เวียดนาม แล้วการที่เวียดนามเป็นที่สนใจของประชาคมโลกโดยกว้าง แล้วก็โดยเฉพาะโดยประเทศยักษ์ใหญ่ของโลก นะครับ ประเด็นแรกก็คือ ผู้นำของเวียดนามนั้น เขาเอาจริงเอาจังกับการพัฒนาประเทศ แล้วก็เขามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายในประเทศ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ภายในพรรคคอมมิวนิสต์นั้นมันก็มี ฝ่ายต่างๆที่เรียกว่า faction ก็มีการ อะไรครับ แย่งชิงแย่งชิงกันในเรื่องอำนาจอำนาจอะไรต่างๆแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย เมื่อมาถึงความเป็น อะไรครับเป็นตัวเป็นตนของเวียดนามในสายตาของโลกแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยจะมีความแตกต่าง กัน เขาเห็นพ้องต้องกันในการที่จะ ให้เวียดนามเป็นที่ยอมรับ ของประชาคมโลก นะครับแล้วเขาก็เอาผลประโยชน์ของประเทศชาตินั้นเป็นตัวตั้ง ไม่เอาผลประโยชน์ของส่วนตัว มาเป็นตัวตั้ง เขาสามารถที่จะ หาความสมานฉันท์ปรองดองภายในกันได้ เพื่อผลประโยชน์ของชาติของเขาโดยองค์รวม ขณะที่ประเทศไทยเรานั้นอย่างน้อยก็ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราค่อนข้างจะไร้ซึ่งเสถียรภาพทางการเมือง มีการขัดแย้ง ทั้งในเรื่องอุดมการณ์ แนวความคิดความอ่านเกี่ยวกับการบริหารราชการประเทศ แต่ที่สำคัญก็คือ ผู้ที่ได้อาสาเข้ามารับใช้บ้านเมืองของเรานั้น จะเป็นพรรคการเมืองต่างๆผู้นำทางการเมืองกระบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้น ดูเสมือนว่า ต้องการที่จะเข้ามา เพื่อจะใช้อำนาจหน้าที่ในการหาประโยชน์เข้าตนและพวกพ้องเป็นสำคัญ แล้วก็ กลุ่มแกนนำของ ประเทศไทยทั้งหมดนั้น ยังหาความปรองดองสมานฉันท์ไม่ได้ เกี่ยวกับทิศทางของประเทศไทยเกี่ยวกับโครงสร้างและสาระเนื้อหา ทางการเมืองของไทยเรายังมีความต่างแล้วก็มีความขัดแย้ง กันมากมาย แล้วก็ยังมีการชิงดีชิงเด่น ขับเคลื่อนขับเคี่ยวกันจะเอาชนะเอาแพ้กันให้ถึงที่สุด ให้ได้ บ้านเมืองจึงไร้เสถียรภาพ และเมื่อบ้านเมือง ไร้เสถียรภาพ การวางตัวของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนั้น ก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้อย่างจริงจัง เพราะว่าภายในประเทศมัวสารวนกับเรื่องภายในก็ไม่มีเวลาที่จะ วางตัวประเทศไทย ในเวทีระหว่างประเทศ แต่ที่ประเทศเวียดนามนั้นการเมืองภายในของเขาค่อนข้างจะลงตัว มีเสถียรภาพค่อนข้างจะมากเมื่อเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก แล้วเขาก็มีความมุ่งมั่น ในการที่จะนำพา ประเทศของเขาสู่ความเจริญ แล้วก็ก้าวหน้า เขามิได้เสียเวลาในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ไม่ลงรอยลงตัวกัน เขาก็รุดหน้าไปได้ และเมื่อเขาตั้งตัวที่บ้านได้บ้านเมืองเขามีเสถียรภาพ เขาก็สามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ อย่างค่อนข้างมั่นคงแล้วก็มีเป้าหมาย แล้วเขาก็ใช้สถานะของเขา แล้วเขาก็เข้าใจซึ่งประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วการที่เขาสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ พร้อมๆกันไปได้หรือคู่ขนานกันไปได้ในสามระดับคือกับ จีน กับรัสเซียและกับสหรัฐอเมริกานั้น เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอย่างผิวเผินเขานั่งคิดหนัก แล้วเขาก็เอาจุดเด่น ที่เขาเคยมีกับประเทศทั้งสามนั้นเนี่ย มาเป็นตัวตั้งในการดำเนินและก็กระชับความสัมพันธ์ กับประเทศทั้งสามคือจีนรัสเซีย แล้วก็สหรัฐอเมริกา ในกรณีจีน นะครับตัวเชื่อมโยงอันสำคัญระหว่างเวียดนามกับจีนก็คือความสัมพันธ์ในระดับพรรคคอมมิวนิสต์ต่อพรรคคอมมิวนิสต์ ก็เท่ากับว่าเวียดนามกับจีน มีอุดมการณ์ ร่วมกัน ในเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์ แล้วเขาก็รักษาความสัมพันธ์ ในระดับพรรคต่อพรรค ในกรอบของลัทธิคอมมิวนิสต์อันนี้ไว้ ให้เป็นคล้ายๆกับเสาหลักอันหนึ่งของการดำเนินความสัมพันธ์กับจีนแม้ว่าเขาจะมีข้อขัดแย้งกันมากมาย นะฮะเวียดนามก็เคยเป็นคล้ายๆอาณานิคมของจีนร่วมพันปี เคยสู้รบกันมา ในเรื่องผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันและตอนนี้ก็ยังมีข้อพิพาทว่าด้วยการ อะไรครับครอบครอง ทะเลจีนตอนใต้ นะครับมันก็มีความระหองระแหงกันอยู่ ในที แต่เขาก็สามารถที่จะสร้างความสมดุลระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพรรคต่อพรรค กับประเด็นปัญหา ในเรื่องดินแดน นะครับ กับจีนได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้จุดแข็งของความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเนี่ย เป็นตัวเชื่อมโยง กับจีน ส่วนกับรัสเซียนั้น เวียดนามก็ไม่เคยลืมว่าที่เวียดนาม สามารถรวมประเทศได้โดยเวียดนามคอมมิวนิสต์ ทางตอนเหนือนั้นเนี่ย ที่สำเร็จได้แล้วเอาชนะทั้งฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยในสงครามอินโดจีนเนี่ย ก็ได้ความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียต นะครับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ด้วยกัน แล้วก็แม้กระทั่งแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ กับสหภาพโซเวียตรัสเซีย โดยเฉพาะรัสเซียก็ยังมีอยู่เขาก็รักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ฝ่ายเวียดนามก็ยังสำนึกในบุญคุณ ที่ฝ่ายสหภาพโซเวียตรัสเซีย ได้เคยช่วยเหลือให้เวียดนาม เหนือเวียดนามคอมมิวนิสต์ประสบความสำเร็จในการรวมประเทศเวียดนามเหนือใต้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะปกครองประเทศมาได้จนบัดนี้ก็ร่วมเวลาเกือบ สาม สี่ สามสิบ สี่สิบ ปีแล้ว นะครับ เขาก็ใช้ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์อันนี้ ในการที่จะเชื่อมโยง นะครับความร่วมมือต่างๆกับรัสเซียต่อไปโดยเฉพาะในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งทางฝ่ายรัสเซียพร้อมและก็มีที่จะให้กับทางฝ่ายเวียดนาม ในขณะเดียวกันเวียดนามก็สามารถที่จะรื้อฟื้นแล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาได้ แม้ว่าเคยเป็นคู่อริทางอุดมการณ์ แล้วก็ฝ่ายสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นฝ่ายลุกราน ประเทศเวียดนามนะครับ แต่ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงไปแล้วเวียดนามเป็นฝ่ายชนะสหรัฐอเมริกาก็มีการรื้อฟื้น ฟื้นฟูความสัมพันธ์ปรับความสัมพันธ์มิตรไมตรี แล้วก็เวียดนามก็รู้ว่าสหรัฐอเมริการู้สึกเป็นบาป ที่ได้เข้ามาทำลายเวียดนามอย่างมากมาย เขาก็ได้ใช้ประโยชน์ไอ้อันนี้นะครับในการที่นอกจากให้อเมริกาได้สำนึกผิดแล้ว ก็ต้องมาชดเชยกับสิ่งที่ได้กระทำต่อเวียดนามในช่วงสงครามอินโดจีน ไปอย่างมากมาย นะครับอเมริกาก็คิดว่าจะต้องช่วยเวียดนามในการพัฒนาประเทศ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง อเมริกาก็คิดว่าน่าจะใช้เวียดนามเป็นหัวหาดในการที่จะยัน มิให้ จีนเข้ามาครอบงำภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกหรือว่ามหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันตก แล้วก็ทางด้านทะเลจีนตอนใต้เพราะฉะนั้นจากมุมมองของภูมิรัฐศาสตร์ หรือประเด็นปัญหาทางการเมืองความมั่นคงระหว่างประเทศแล้วเนี่ยอเมริกาก็เห็นว่าเวียดนามมีประโยชน์ ในการที่จะเป็นหัวหาดในการที่จะต้านทานการแพร่ขยายอิทธิพลของจีน และเวียดนามก็ เล่นเป็นนะครับใช้ประโยชน์จากนี้ เช่นการที่จะมีการเพิ่มการร่วมมือทางด้านการทหารความมั่นคง แล้วก็เปิดประเทศให้ธุรกิจอเมริกันมาลงทุนที่เวียดนามเพิ่มขึ้นเป็นลำดับโดยเฉพาะจากการที่บริษัทต่างๆของอเมริกาที่ตั้งโรงงานอยู่ที่ประเทศจีนนั้นเริ่มทยอยออกจากจีน แล้วก็ มีเวียดนามเป็นประเทศเป้าหมายที่จะมาตั้งโรงงานมาลงทุนในเวียดนาม ก็โดยสรุปแล้วเนี่ย เวียดนามเขาสามารถที่จะใช้ ความร่วมมือความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับทั้งจีนกับรัสเซียและสหรัฐอเมริกาให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วเขาสามารถที่จะกระทำได้ ก็เพราะว่าเขามีเสถียรภาพทางการเมืองภายใน แล้วก็คู่ขนานกันไปนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลของเขาโดยพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามนั้น เขาเอาจริงเอาจังอย่างมาก ต่อเรื่องธรรมาภิบาลโดยเฉพาะการต่อสู้แล้วก็ทำลายล้างการทุจริตคอร์รัปชัน ในแวดวง การเมืองและธุรกิจของเวียดนามอย่างใหญ่หลวง ในช่วงปีที่ผ่านมาเขาเอาประธานาธิบดีออกไปสองคน เพราะทุจริตเขาเอาเลขาธิการพรรคประจำเมืองต่างๆ นะครับนายกเทศมนตรีรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยระดับอธิบดี นายทหารอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาไป จำคุกด้วยข้อหาการทุจริตมิชอบแม้กระทั่งทางภาคเอกชน ที่ทำธุรกิจแบบสีเทานั้น นะครับโกงกินบ้านเมืองหลอกลวงประชาชนนั้นเขาก็จับเข้าคุกเข้าตารางหลายคนถูกประหารชีวิตด้วยเพราะว่าโกงกินบ้านเมือง เพราะฉะนั้นเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน แล้วเขาก็ตั้งมั่นว่าเวียดนามจะเป็นฐานลงทุน ให้กับต่างประเทศนะครับ ให้มากที่สุดแล้วก็ตอนนี้การลงทุนระหว่างประเทศเมื่อเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาโดยทั่วๆไปแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนทั้งสิบประเทศแล้ว เวียดนามได้รับการลงทุนมากยิ่งขึ้นเป็นระดับสูงสุดนะครับอันนี้เพราะว่าเขามีเสถียรภาพทางการเมือง แล้วเขาก็มีบุคลากร ที่สามารถที่จะอะไรครับทำงานในโรงงานเช่นในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่ แล้วเป็นที่น่าประหลาดใจมากว่าณวันนี้เนี่ย เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศกำลังพัฒนาที่ส่งออกรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตามหลังจีนมาครับ ขณะที่ประเทศไทยเราเป็นแหล่งผลิตรางประกอบรถยนต์มาตั้ง ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เรายังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าผลิตที่จะส่งออกไปได้แม้แต่คันเดียว มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนและถามตัวเองว่าอะไรมันถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบอันหนึ่งก็คือการไร้ซึ่งเสถียรภาพของการเมืองไทยและทำไมการเมืองไทยถึงไร้เสถียรภาพก็เพราะว่านักการเมืองทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายของไทยเหล่านั้นเนี่ย เมื่อเข้าได้มาอยู่ในอำนาจหน้าที่แล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์คำนึงถึงฐานเสียง แล้วก็มีแต่โครงการประชานิยมเพื่อจะหาความอะไรครับ สนับสนุนชื่นชมมากกว่าจะทำอะไรให้เป็นกิจจลักษณะในการที่จะปรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของไทยให้เหมาะสม นะครับเราก็มีประเด็นปัญหาของการไร้ซึ่งเสถียรภาพแล้วก็ความเห็นแก่ตัวของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่ได้อาสาเข้ามารับใช้ประเทศแล้วเมื่อเราศึกษาไปที่เวียดนามแล้วเราก็ต้องดูซิว่าแล้วเราจะปรับปรุงตัวอย่างไรมันก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเมืองก็หมายความว่าทุกหมู่เหล่าต้องหันหน้ามาพูดคุยกันแล้วมาตกลงกันว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไรและจะร่วมกันพัฒนาประเทศอย่างไรแล้วก็ยุติการที่จะพัฒนาแต่ผลประโยชน์ของตนเองเป็นสำคัญขอบคุณมากครับสวัสดีครับ